สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะสำหรับช่วงเย็น วันอังคารนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมรถนะคะ เป็น X Series 4 ประตูตัวยกสูงค่ะ เครื่องยนต์ 1,900 cc เกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีขาวมุกค่ะ นะคะ ราคาก็จะแพงขึ้นกว่าตัวสีดำนะคะ 7,000 บาทเนาะ สีขาวมุกแพงกว่าสีดำ 7,000 บาทค่ะ คราวที่แล้วเราชมสีดำไปแล้วนะคะ วันนี้มาดูสีขาวมุก ราคา 984,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดของรุ่น X Series ค่ะ X Series จะเป็นตัว รถนะคะที่แต่งมาจากโรงงาน อันนี้ตกแต่งมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ มีอะไรกันบ้าง อันแรกที่เราเห็นนะคะสติกเกอร์คาดหน้าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็น ลายตัว X นะคะ ตรงกลางของฝากระโปรงเลย ทั้งสีดำสีขาวมุกมีเหมือนกันนะคะ ถัดมาจะเป็น โลโก้ Isuzu ค่ะ สีแดงนะคะ รุ่นปกติที่ไม่ใช่ตัวแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ ตัวกระจังนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดง เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานก็จะเป็นสี ดำตัดสีโครเมียมนะคะ เป็นสีเงินๆเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีแดง ส่วนไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะคะ แต่ว่าจะมีชายสเกิร์ตนะคะ ชายสเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นปกติ อันนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่จากด้านข้างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าเนาะ แล้วก็มีล้อแม็กค่ะ อีกจุดหนึ่งจะเป็นล้อแม็กสีดำเงานะคะ อันนี้จะเป็นสีพิเศษเฉพาะของรุ่น X Series แล้วก็ดุมล้อนะคะ ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนั่นเอง ขนาด 18 นิ้วนะคะ แม็กยางขอบ 18 แล้วก็จะมีบันไดข้างค่ะ ในรุ่นที่เป็นตัวยกสูงมีทั้งหมดเลยนะคะ ตัวแก้มข้างซ้ายขวาจะเป็นโลโก้ตัว X ค่ะ มีมาให้นะคะ แล้วก็ อันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มีตัว ฟิล์มนะคะ ฟิล์มลามิน่าลูกค้าเลือกเป็นรอบคัน 60 ส่วนด้านหน้าเป็น 40% นะคะ 40% ก็จะใสกว่า แล้วก็ติดตั้งกันสาดนะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ประตูนะคะ มือจับประตูซ้ายขวาเลย ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ถัดมาค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะ sport bar sport bar ด้านท้ายนะคะ มีมาตรงนี้ยาวไปจนถึงสุดท้ายกระบะเลย อันนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ออปชั่นที่มาจากโรงงานนะคะ ตกแต่งมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวอ้อให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ อันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรเนาะไม่ได้จัดทรงมาจากโรงงาน body เป็นแบบนี้เลยนะคะรูปโฉมเป็นแบบนี้ในรุ่นของตัว X Series นะคะสี่ประตูตัวยกสูงเนี่ยจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้เลือกนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณยุทธสวัสดีทักทายยามเย็นนะคะแฟนเพจทุกท่านวันนี้อากาศดีค่ะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเนาะฝนไม่ตกด้วย สมุทรปราการอากาศดีค่ะวันนี้ลมเย็นด้วย หลังเลิกงานนะคะก็พามาชมรถตอนนี้ก็ลูกค้าจะรับรถพรุ่งนี้นะคะสำหรับคันนี้รับรถพรุ่งนี้ตอนช่วงเช้า ก็ตกแต่งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะล้างเช็ดทำความสะอาดแล้วก็มาไลฟ์สดให้รับชมเพราะลูกค้าเองก็ยังไม่ได้เห็นรถนะคะ ยังไม่เห็นรถเจ้าของตัวจริงนี่อยู่โรงประกอบนะคะของ Isuzu นั่นเองนะคะ อยู่โรงประกอบนะคะเห็นรถคนอื่นแต่ยังไม่เห็นรถตัวเองเลยนะคะสำหรับคันนี้ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์อ้อด้วยนะคะสวัสดีทักทายทุกท่าน แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูต่อไปนะคะจุดนี้ มือจับฝาท้ายนะคะมีกล้องมองหลังแบบ built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทั้งหมดเลยทุกจุดเลยนะคะแล้วก็ สติกเกอร์คาดหน้าฝาท้ายนะคะอันนี้ก็มีมาจากโรงงานส่วนจุดนี้นะคะฝั่งด้านซ้าย Isuzu โลโก้สีแดงแล้วก็ X Series นะคะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของฝากระโปรงนั่นเองส่วนตัวกันชนท้ายนะคะของตัวยกสูงจะเป็นแบบแนบนะคะเป็นแบบ built-in ทั้งหมดเลย นะคะตัวยกสูงจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็กระบะ liner ค่ะเป็นของ D-Max นะคะอันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน อันนี้ประกอบมาเลยนะคะเพราะว่าตัวของเรามี sport bar นี่นะคะประกอบมาเลยจากโรงงานเพราะว่าติดตั้ง sport bar นะคะ จริงๆร้านประดับยนต์ก็มีขายนะคะตัวนี้แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพสีนะคะเกรดวัสดุก็จะแตกต่างกัน ตัวนี้จะแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่า ตัวสีก็จะโอเคกว่าด้วยนะคะอันนี้ก็มีเล่นลวดลายสีดำตัดสีแดงนะคะ ในส่วนของ sport bar ด้านในค่ะด้านในตัวนี้เป็นเบาะหนัง สีดำนะคะเดินตะเข็บได้สีแดง เบาะยังเป็นสีดำแดงนะคะ คงเอกลักษณ์อยู่ มีพอร์ต USB ค่ะสำหรับชาร์จแบตของผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังค่ะ กระเป๋านะคะกระเป๋าโดเรมอนค่ะหลังเบาะนะคะซ้ายขวามีให้ แล้วก็ตัวแผงข้างนะคะตัวนี้บุนุ่ม หนังสีดำเดินตะเข็บได้สีแดง เฉพาะของ X Series เท่านั้นนะคะแล้วก็จะเป็นตัวยกสูงเนาะถ้าเป็นตัวเตี้ยอันนี้จะไม่ใช่หนังนะคะจะเป็นผ้า นะคะตัดกันสวยงามอันนี้สีดำ piano black นะคะเป็นดำเงา เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้าง ภายในนะคะ แผงด้านในประตูก็จะเป็นสีดำแดง จุดนี้นะคะก็จะมี กระจกไฟฟ้านะคะ ตัว central lock เนาะ ตัวล็อกกระจกค่ะตัวพับกระจกแล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างจุดนี้นะคะ นี่มีให้ ส่วนตรงคอนโซลหน้านะคะตัวคอนโซลหน้า เห็นไหมคะตะเข็บด้ายสีแดง มีแม้กระทั่งคอนโซลหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะโลโก้ตัว X ตัดกับสีดำ piano black นะคะเป็นดำเงา ยาวมาจนถึงฝั่งคนขับนะคะ นี่แล้วก็กรอบแอร์ก็จะเป็นสีดำเงาตัดกันนะคะรับกันดีเลยสวยงามนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ซ้ายขวามีที่วางแก้วนะคะหรือว่าวางโทรศัพท์ก็ได้ นี่ ด้านนี้นะคะตัวนี้จะเป็น ตัวปรับไฟสูงต่ำนะคะ0 1 2 3นี้ทั้งหมด4ระดับ ระบบ ควบคุมการทรงตัวนะคะ ESC TCS เนาะ K off ตัวนี้จะติดไฟแดงดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ HSA HDC ช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันแล้วรถไหลนะคะตัวนี้จะเบรกแบบหน่วงเวลาให้นะคะ ช่วยเบรกให้เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ Lifttronic ค่ะ Lifttronic นะคะเป็นทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ใช้ได้2ระบบนะคะ ส่วนพวงมาลัยพวงมาลัยก็หล่อไม่แพ้กันนะคะตัวนี้โลโก้แดงของ Isuzu ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ หุ้มหนังนะคะเดินตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ นี่เลย สวยงาม ตัวหัวเกียร์ก็เห็นไหมคะ หนังสีดำเดินด้ายสีแดงด้วยนะคะ ส่วนตัวจอนะคะจอจะขนาด7นิ้วค่ะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ USB นี่นะคะ เชื่อมต่อ USB ค่ะนี่แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนี่นะคะ กล้องมองหลังนะคะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์ที่จอด้านหน้า เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะในรุ่นที่เป็น X Series ยกสูงเนาะ มาคู่กับกุญแจตัวนี้ค่ะ Genius Entry นะคะ จะเปิดที่ตัวมือจับก็ได้นะคะหรือว่า จะเปิดปิดจากรีโมทก็ได้เช่นเดียวกัน สวยกว่ารถเก๋งครับ ขอบคุณนะคะ พี่บัณฑิตมาเปลี่ยนรถอีกคันนึงนะคะเปลี่ยนรุ่นอันนี้รุ่นใหม่กว่านะคะ ออกรถไปแล้วมาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้อ้อด้วย ทีนี้เรามาดูเบาะบ้างนะคะเบาะตัวนี้ด้านหน้าเห็นไหมคะ ตัวพนักพิงศีรษะเนี่ยโลโก้ตัว X ปักไว้ให้ด้วยคู่หน้าเลยนะคะ แล้วเบาะก็ออกแบบแบบโอบกระชับนะคะ คล้ายๆรถแข่งโอบสรีระนะคะเวลาเราขับทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ รองรับการสะเทือน ได้ดีกว่าเบาะทั่วๆไปนะคะขับทางไกลไม่เมื่อยนะคะไม่เหนื่อย แล้วก็มีตัวปรับเบาะสูงต่ำด้วยนะคะในรุ่นที่เป็น X Series กุญแจ ขออนุญาต ยังไม่รับสายนะคะยังไม่รับสาย กุญแจนะคะ กุญแจตัวนี้สามารถกดเปิดปิดจากรีโมทก็ได้นะคะหรือว่าจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ได้นะคะรัศมี 80 เซนห่างรัศมี 80 เซนสามารถกดเปิดปิดล็อก ประตูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราปิดประตูสนิทนะคะ ไฟก็จะกระพริบครั้งหนึ่งดังตึ๊ดนะคะอันนี้เตือนว่าเรายังไม่ได้ล็อกรถ เนาะแต่ว่าถ้าเราลืมล็อกนะคะเดินออกไปจากตัวรถเนี่ยก็รถก็จะล็อกให้เองอัตโนมัติ เราขออนุญาตนะคะปิดประตูยังไม่สนิทเดี๋ยวขอปิดบานนี้ เห็นไหมคะดังตึ๊ดครั้งหนึ่ง ไฟกระพริบนะคะอันนี้อ้อยังไม่กดนะเดี๋ยวสาธิตให้ดู เราเดินออกห่างจากตัวรถนะคะรถก็จะล็อกเองอัตโนมัติ อันนี้ยังไม่ได้กดนะคะ พอเราเดินออกห่างจากตัวรถแล้วเนี่ยตัวรถจะล็อกเองอัตโนมัติก็จะดังตึ๊ดอีกทีหนึ่งนะคะไฟก็จะกระพริบด้วย อันนี้คือกุญแจรีโมทนะคะระยะห่างในการกดของตัวรถจะได้มากกว่าแต่ถ้าเราเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋านะคะกระเป๋าเสื้อแล้วเรากดเปิดปิดจากตรงนี้ รัศมีแค่80 เซนนะคะระยะจะใกล้กว่า ได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งสองฝั่งเลย สำหรับใครที่สนใจรถนะคะติดต่ออ้อได้เลยนะคะเบอร์ 089 499 9840 นะคะแล้วก็ ID Line นะคะ aor5090 ตอนนี้รถก็ทยอยมาแล้วนะคะ ทยอยมาแล้วตัว X Series ก็อันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ มีเกียร์ธรรมดานะคะที่เพิ่งจะได้เครื่องมาวันนี้ ของคุณรัตดาวันนะคะเพิ่งจะได้มาวันนี้แล้วก็ ตัวเกรด Z ออโต้นะคะสีเทา ของคุณสิริพรก็ได้มาแล้วนะคะลูกค้าชำระเงินแล้วก็พร้อมออกรถวันจันทร์ นะคะแล้วก็จะมี ตัวเกรด LDA นะคะสีบรอนซ์ สีบรอนซ์ของคุณขจรศักดิ์ตอนนี้รถเริ่มมาแล้วนะคะหลายๆคันเลยที่อ้อโทรแจ้งลูกค้าไว้นะคะ ดีใจได้เลยว่าจะได้รถส่วนใครที่ยังไม่ได้นะคะก็รอไปด้วยกันนะคะไม่เหงาแน่นอนอ้อรอเป็นเพื่อน นะคะใจเย็นๆหน่อยนะคะรอหน่อยเซลล์ก็อยากขายเหมือนกันอยากขายทุกคันเลยค่ะ สวยมากครับพี่อ้อคุณอาทิตย์ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ เป็นลูกค้าเก่าทั้งนั้นเลยนะคะที่ออกรถกับอ้อไปขอบคุณนะคะ ยังไม่ทิ้งกันเนาะแชร์ให้อ้อด้วยนะคะช่วยกันขายนะคะเผื่อมีใครสนใจเนาะเผื่อมีใครสนใจญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสนใจก็แนะนำมาอ้อมีค่าแนะนำให้ทุกคันนะคะ พี่บัณฑิตก็ให้อ้อดูแลนะคะประกันภัยพรบภาษีนะคะดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะให้อ้อต่อประกันภัยให้นะคะหรือว่าเช็คราคาให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบริการครบวงจรค่ะ ครบวงจรนะคะดูแลตั้งแต่ออกรถนะคะก่อนการขายแล้วก็หลังการขาย จะให้นัดหมายเข้าศูนย์ เช็คระยะนะคะหรือรถมีปัญหาโทรสอบถามได้เลยต่อประกันภัยภาษีพรบอ้อดูแลต่อเนื่องนะคะสำหรับลูกค้าอ้อมาได้เลยนะคะทักทายกันเข้ามาไม่ทิ้งกันค่ะ ดูแลกันยาวๆไปเลยนะคะจนเปลี่ยนรถคันที่2ที่3ที่4ที่5นะคะลูกหลานพี่น้องจะออกรถมานึกถึงอ้อก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ แนะนำมาเนาะเมื่อเช้าออกส่งมอบรถไป2คันออกไป2คันแล้วนะคะก็เป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะมาออกรถ ตัวเองนะออกไปแล้ว2คันนะคะแนะนำเพื่อนมาอีก2คันขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่ช่วยๆกัน ใช่ครับดูแลดีมากไปครับ ไม่ทิ้งนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่อยากจะให้อ้อดูแลก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยไม่ทิ้งนะคะอยากจะให้อ้อดูแลในส่วนตรงไหนนะคะเสนอราคาให้ก็ได้นะคะหรือว่าจะนัดหมายเข้าศูนย์นะคะหรือว่ามีปัญหาสงสัยในจุดตรงไหนในการใช้งานของตัวรถนะคะก็สอบถามมาได้เลยนะคะก่อนการขายหลังการขายก็ยังดูแลยังสอบถามยังโทรคุยได้เหมือนเดิมนะคะไม่หนีแน่นอนนะคะอยู่ตรงนี้มา15ปีแล้วนะคะอยู่ตรงนี้มา15ปีแล้วนะคะไม่ต้องห่วงไม่หนีหายไปไหนแน่นอนถ้าเขาไม่ไล่ออกนะคะ แต่ถ้าไล่ออกก็ไม่ออกเหมือนกันนะคะออกไปก็ไม่รู้จะทำอะไร เนาะตอนนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกท่านโควิด รู้สึกจะติดกันง่ายมากนะคะ ติดกันง่ายมากรอดมาทุกซีซั่นแล้วแต่ว่าไม่รู้จะถึง รอดถึงวันไหนนะคะตอนนี้ก็ดูแลสุดชีวิตเลยนะคะเพื่อที่จะทำงานที่ตัวเองรักนะคะดูแลลูกค้าแล้วก็ส่งมอบรถด้วยช่วงนี้งานก็จะเยอะหน่อยรถได้มาเยอะนะคะลูกค้าก็อยากจะออกรถก่อนสงกรานต์ด้วยนะคะ มากๆครับเขียนผิดอ๋อใช่ครับดูแลมากๆครับดูแลดีมากๆครับอ๋อโอเคโอเคเข้าใจจ้าพี่บัณฑิตเข้าใจค่ะ มาค่ะใครสนใจนะคะออกรถหรือว่าแนะนำก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ 0894999840 นะคะ ID Line ก็ aor5090 นะคะมาช่วยกันขายรถค่ะมา แบ่งค่าคอมกันนะคะมีเท่าไหร่มากน้อยก็มาช่วยๆกันนะคะทำมาหากินเนาะช่วยๆกันเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะสำหรับอาชีพหลักก็ทำงานไปนะคะรับเงินเดือนไปก็อาชีพเสริมใครสนใจก็แนะนำมารับค่าแนะนำจากอ้อไปได้เลยนะคะมาแบ่งค่าคอมกันไปเนาะยังไงเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะคนที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคนที่ดูย้อนหลังนะคะ สามารถแชร์ย้อนหลังได้เลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงกับเจ้าของรถคันนี้นะคะ คุณวีรพงศ์ผิวสว่าง แล้วก็พี่จันโทมนะคะ พรุ่งนี้จะมารับรถคันนี้นะคะ คันหล่อๆสีขาวคันนี้ เจอกันอีกรอบนึงกับลูกค้าเจ้าของรถนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ